สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐกิจ อภิชัยครับ เป็นเจ้าของฟาร์มด้วงมะพร้าววาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ ก่อนที่จะมาทำฟาร์มด้วงมะพร้าวเป็นอาชีพเนี่ยก็ทำงานบริษัทครับทำงาน โรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ ก็ จากปัญหาวิกฤตโควิด ตั้งแต่ช่วงปี 2563อะครับ มีการประกาศล็อกดาวน์ มีการประกาศหยุดงานให้เป็น 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ครับ ก็เลย ว่างงานก็เลยเกิดความคิดที่ว่า ต้องหาอะไรทำเพื่อให้ชดเชยรายได้ที่เรา สูญเสียไปในช่วงนั้นนะครับ ที่มัน เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับการค้าขายที่มันเราสามารถทำได้ แล้วก็เข้ากับ วิถีชีวิตแล้วก็พื้นที่ที่เรามีอยู่ครับ ก็เลยมาลงที่ด้วงมะพร้าวทดลองเลี้ยง แล้วก็พัฒนาเป็นอาชีพในที่สุดนะครับ มันจะตอบโจทย์นะครับ การใช้ชีวิตของเรานะครับ ก็คือเรื่องของการเลี้ยงที่ง่าย คือเลี้ยงในกะละมังแล้วก็ ตั้งไว้ นะครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะสามารถซ้อนๆกันได้นะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของเวลา ใช้เวลาแค่ 35-40 วันก็จับไปรับประทานอาหารเป็นอาหารหรือขายได้ครับ จะไวกว่าการเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่นๆ ด้วงเนี่ย เราสามารถจำหน่ายได้ทุกเดือน เป็นรายได้รายเดือนได้เลยครับ การเลี้ยงดูแลก็ตั้งไว้ในที่ร่มครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝน ครับ อย่างอื่นก็ดูแลพวกแมลง แมงวีแมงวัน พวกมดต่างๆ แค่นั้นเอง แล้วก็คอยดูแค่ อย่าให้น้ำในกระมังแห้ง อย่าให้ความชุ่มชื้นมันเสียไปแค่นั้นเองครับ การเลี้ยงด้วงมะพร้าวครับ เฉลี่ยก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 35-40 วันนะครับ โดยทางฟาร์มเราอ่ะจะเลี้ยงเป็นรุ่นๆนะครับ สัปดาห์ละ1รุ่น เพื่อที่จะมีด้วงหมุนเวียนออกไปจำหน่ายได้ตลอดทุกสัปดาห์ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ จับด้วงมาเข้าฝักอีกประมาณ1เดือนครับ ก็จะใช้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับ ทางการเลี้ยงหลายๆฟาร์มเขาเชื่อว่าถ้าใช้ พ่อแม่หรือ ด้วงของฟาร์มเราเองนานๆเนี่ย จะเกิดเขาเรียกว่าเป็นการเลือดชิดนะครับ สายพันธุ์เดียวกันอาจจะตัวเล็กลงหรือ ความดกน้อยลง เขาจะแนะนำให้หาด้วงจากฟาร์มอื่นมาตัดสักรุ่นหนึ่ง 2-3 รุ่น หาด้วง มาตัดเลือดชิดสักรุ่นหนึ่งครับ ก็จะใช้แนวทางประมาณนี้ครับ วิธีการเตรียมอาหารให้ด้วงนะครับ อาหารกะละมังฟักด้วงก็ นี่จะเป็น มันสำปะหลังบดนะครับอบแห้งแล้วก็ มี รำข้าวครับ มี กากถั่วเหลืองนะครับ มี ประมาณ1 กิโลนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำประมาณ2 ลิตรครึ่งถึง3 ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ การใส่น้ำก็เราจะใส่ให้มันแฉะนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาทิ้งไว้แล้วมันจะ อืดอาหารจะอืดขึ้นมาอีก ประมาณ 10% ครับ เราจะใส่น้ำให้มันแฉะไว้นิดนึง เพื่อเป็นการให้ความชื้นกับตัวอาหารนะครับ ประมาณสัก 10-15 นาทีก็ได้ครับ ใส่น้ำให้มันแฉะๆแล้วก็วาง กาบมะพร้าวแห้งนะครับ ที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว หรือจะใช้เป็น กาบมะพร้าวสดก็ได้ครับ กาบมะพร้าวสดนี่ใช้ได้เลย กาบมะพร้าวแห้งนี่ให้แช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำก่อนให้มันชุ่มเลย แช่ทั้งคืนเลยก็ได้ครับ วางกับมะพร้าวให้ทั่วเพื่อเป็น ที่อาศัยของพ่อแม่พันธุ์ด้วงครับ แล้วก็ อีกประโยชน์หนึ่งก็คือเป็นการรักษาความชื้นให้กับหน้าอาหารครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ปล่อย พ่อแม่พันธุ์ด้วงครับ ตัวเมียลักษณะงวงครับ งวงจะโค้งๆเรียวยาวครับ ตัวผู้ครับงวงจะสั้นกว่าตัวเมียก็จะ งวงจะ เรียวแล้วก็แหลมกว่าตัวผู้ครับ ก็ปล่อยลงกระมังละ5คู่ครับ เขาก็จะ จับคู่ ลงในกาบมะพร้าวครับ จับคู่ผสมพันธุ์กัน แล้วก็ปิดฝาแล้วหาของหนักที่ไว้ เริ่มวางไข่น่าจะประมาณ 3-4 วันจะเริ่มวางไข่ครับ แต่ว่าจะเห็นตัวเนี่ยก็จะประมาณ หลังจาก1 สัปดาห์ขึ้นไป ก็จะเริ่มเห็นลูกด้วง ขนาดไซส์ประมาณสัก เท่าตะเกียบอะครับ1 สัปดาห์หรือ 10 วันขึ้นไปจะเห็นเป็นตัวชัดขึ้น ประมาณ2 สัปดาห์ครับ ประมาณ 14-15 วันก็ จับพ่อแม่พันธุ์ไปลงกระมังใหม่ได้ครับ ทางฟาร์มก็จะย้ายประมาณสัก 15 วันย้ายครั้งหนึ่ง 15 วันย้ายครั้งหนึ่ง จนหมดอายุขัยของตัวแม่พันธุ์เองครับอายุของแม่พันธุ์ประมาณ 40-60 วันครับ เฉลี่ยแล้ว ประมาณย้ายได้ประมาณ3 รอบถึง4 รอบครับ ก็จะตายตามธรรมชาติ ตัวนี้ก็จะเป็น ด้วงที่ลงสัปดาห์แรกครับ สัปดาห์แรกก็คือยังจะมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ ในกระมังนะครับ มีพ่อแม่พันธุ์มีกาบมะพร้าว ก็จะยังไม่เห็นตัวนะครับ สัปดาห์แรกก็คือ ยังไม่เห็นตัวด้วง จะมีแต่พ่อแม่พันธุ์อยู่ครับ จับคู่ผสมพันธุ์กัน
อย่างกะละมังนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กี่ตัวครับพี่
ของฟาร์มเราจะใช้ประมาณ5คู่ครับ5คู่ แต่ก็สามารถใส่ได้ น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้ บางฟาร์มใช้2คู่3คู่ หรือบางฟาร์มใช้10คู่ก็ได้ครับ ไม่มีข้อกำหนดขึ้นอยู่กับที่ ความพอใจแล้วก็ความสามารถในการดูแล ผลผลิตเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ครึ่งกิโลจนถึงกิโลครึ่งครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วก็ ความดกของด้วงครับ ของพ่อแม่พันธุ์ชุดๆนั้นนะครับ บางลูกค้าก็ต้องการสดเราก็ทำการล้างท้องแล้วก็ส่งให้แบบสดเลย ถ้าลูกค้าที่ต้องการ ไปประกอบอาหารได้เลย ก็จะ ล้างท้องแล้วก็ต้มให้เรียบร้อยครับ เราก็จะ แพ็ค ฟีด แล้วก็ส่งให้ ล้างท้องคือการเอาอาหารใหม่ให้ด้วงกิน ทดแทนอาหารเก่าหรือขี้ด้วงที่อยู่ในกระมังครับ ประมาณ2หรือ3วัน ก่อนที่เราจะขายครับเพราะว่า ด้วงในกระมังที่เราเลี้ยงประมาณ40วัน มันจะมี อาหารมันจะเกิดการเน่าเสียครับ ทำให้ ภายในของด้วงครับไส้หรืออะไรเนี่ย มันก็จะมีขี้ด้วงเยอะครับ เราก็ใช้อาหารใหม่ บางฟาร์มอาจจะใช้เป็นผลไม้ครับ ผลไม้ รสหวานชนิดต่างๆนะครับ ให้ด้วงกิน แต่ฟาร์มเราจะใช้เป็นอาหารใหม่ อาหารที่ใช้เลี้ยงด้วงนี่แหละครับ เพื่อให้ด้วง ขับถ่าย ขี้ด้วงออกให้หมดนะครับ ก็เป็นการทำให้สะอาดขึ้น ตลาดด้วงก็ มีทั้งตลาดขายปลีกครับ ขายปลีกก็คือตาม ใกล้บ้านเลยครับ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือตลาดนัดทั่วไปเลยครับ หรือจะมีการแปรรูป ขายครับ ทอดกรอบหรือ ทำเป็น อาหารนะครับ อาหาร ส่วนผสมในอาหารเลยในแกงในผัดในหมกได้หมดเลยครับสำหรับด้วง แล้วก็ตลาดประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ มีทั้งขายแบบ ไม่ถูกกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายนะครับ แล้วก็ตลาดเรื่องของ ส่งออกที่เป็นการแปรรูปบรรจุกระป๋อง ส่งต่างประเทศนะครับ หลักๆก็จะเป็นที่ชอบเลย ก็จะเป็นทางเขมรทางเวียดนามครับ ทางจีนหรือทางโซนแอฟริกาครับ หรือประเทศในทางยุโรปก็เริ่มจะ สนใจพวกอาหาร ประเภทแมลงเขาเรียก future food ก็คือ โปรตีนในอนาคตนะครับ ตั้งแต่จิ้งหรีดตั๊กแตน หรือด้วงเนี่ยครับ เป็นหลักเลยที่จะเริ่มได้รับความสนใจจากต่างประเทศ ตอนนี้นี่ ทำเป็นด้วงลูกด้วงขายเนี่ยก็ประมาณ 500-600 กะละมังครับแต่ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ประมาณ 300 ถึง 400 กะละมังครับที่ว่าเพาะทำพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวครับ พ่อแม่พันธุ์ก็ กับขายลูกด้วงก็ใกล้เคียงกันก็อยู่ได้ครับเลี้ยงครอบครัวได้สบายครับ เฉลี่ยหลักเดือนก็ หลักหมื่นนะครับหลายหมื่นต่อเดือนครับ ดีคนละอย่างนะครับถ้าทำงานประจำเราก็จะมี statement เราสามารถ มีเงินเดือนเข้าทุกเดือนนะครับแต่ถ้าอยู่อย่างนี้ก็คือเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับเรื่องของโควิดเรื่องของ การทำงานที่ไม่มีความกดดันแล้วก็สามารถทำไปเรื่อยๆ อยากหยุดอยากพักผ่อนก็ทำได้เลยไม่ต้องรอวันหยุดประจำสัปดาห์ครับ ก็มี เลี้ยงสัตว์อย่างอื่นครับเลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ มีไก่ไข่ครับเลี้ยงปลาครับ ก็ครบวงจรเป็น เศรษฐกิจแบบผสมผสานครับ มีปลูกผักกินเองแล้วก็มีไข่ไก่ไว้บริโภคเองในครอบครัวครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็ ถ้าสนใจนะครับศึกษาเบื้องต้นมาแล้วอยากลองทำก็เราก็สามารถสนับสนุนนะครับ ชุดทดลองเลี้ยงนะครับทางฟาร์มเราก็จะแนะนำให้แล้วก็มีจัดชุดทดลองเลี้ยงให้ลองเลี้ยงได้ครับหรือ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดส่งให้ถึงบ้านได้ครับชุดทดลองเลี้ยงเนี่ยเริ่มต้นที่250 บาทครับให้จัดส่งให้ก็บวกอีก50 บาทครับหรือถ้าจะทำเป็นอาชีพก็ ทดลองเลี้ยงเป็นแล้วมั่นใจแล้วเนี่ยอยากทำเป็นอาชีพก็คุยกันได้ครับว่า จะขอส่งด้วงให้ทางเราด้วย หรืออยากจะขายส่งโรงงานเหมือนทางที่เรา ส่งก็ยินดีรับซื้อครับถ้าสามารถผลิตด้วงได้ตามเงื่อนไขหรือสเปค ที่ทางโรงงานกำหนดครับ